โอ้ยโล่งสบาย
คุณรู้หรือไม่ว่าขี้แล้วไปไหนจะกำจัดอย่างไรและเป็นหน้าที่ของใครหลายคนไม่รู้ว่าอุจจาระหรือสิ่งปฏิกูลที่ถูกขับออกจากร่างกายมนุษย์วันหนึ่งปริมาณน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อคนต่อวันประเทศไทยมีประชากรประมาณเจ็ดสิบห้าล้านคนถ้าคูณปริมาณขี้ในแต่ละวันเท่ากับ สิบเอ็ดล้านสองแสนห้าหมื่น ตันต่อวัน แล้วขี้แล้วไปไหนรู้หรือเปล่า
เออ แล้วขี้ไปไหนอ่ะ
โดยทั่วไปจะขับถ่ายลงสู่บ่อพักสิ่งปฏิกูลตามบ้านแต่ถ้าเต็มก็ต้องเรียกใช้บริการดูดซ่วมของทางภาครัฐหรือเอกชนแล้วดูดแล้วไปไหนรู้ปะ ถ้ามีสถานที่บำบัดก็เข้าสู่ระบบกำจัดของเสียของโรงงานแต่ถ้าไม่มีก็ทิ้งตามที่ดินรกร้างทิ้งตามสวนยางไร่นาพื้นที่ว่างเปล่าทำให้เกิดโรคและมลภาวะเป็นพิษเป็นที่สะสมของเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียโปรโตซัวและหนอนพยาธิ
แล้วต้องทำยังไงครับ
ไม่ต้องกังวลในประเทศไทยมีแหล่งกำจัดสิ่งปฏิกูลที่ถูกสุขลักษณะร้อยละ สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง ส่วนที่เหลือกว่าร้อยละแปดสิบมีการกำจัดที่ไม่ถูกต้อง
มันจะพอเหรอครับ
ขณะนี้ทางหน่วยงานภาครัฐร่วมจัดสร้างโรงงานสถานที่กำจัดสิ่งปฏิกูลของเสียให้เพียงพอครอบคลุมทุกพื้นที่เพื่อศักยภาพในการกำจัดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเพื่อสุขอนามัยที่ดีสิ่งแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัยครับ